สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันค่ะกับช่วงค่ำๆของวัน อังคารนะคะ วันนี้เนาะวันนี้ค่ะแม่ค้าก็มีมีดมาให้พี่ๆได้ชมกันทุกๆวันค่ะ หลังจากที่ฝนตกอย่างแรงนะคะ เมื่อกี้เนาะ <laughs> แม่ค้าก็มาทำคลิปนะคะ ฝนตกหยุดแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดนะคะ ก็อาจจะเป็นเหล็กรางรถไฟเช่นเคยเนาะ เหล็กรางรถไฟชุดนี้นะคะ จะเป็นทรงแคมป์นะคะ ทรงแคมป์ทำครัวนะคะ เหมาะสำหรับใช้ในครัวค่ะ เพราะว่าทรงนี้ก็จะเหมาะกับการทำครัวนะคะ สามารถฟันไม้ได้เนาะเล่มกระทัดรัดค่ะ ไม่ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกค่ะแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่สั้นสุดไปหาเล่มยาวนะคะ วันนี้แม่ค้าให้ราคาเบาๆค่ะ แคมป์เหล็กรางรถไฟ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกกันค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่มนี้เป็นแคมป์หลังตรงเนาะสำหรับใช้ในครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหั่นแล่ซอยสับนะคะ ได้หมดค่ะ เพราะว่าน้ำหนักดีค่ะ เล่มนี้ 1.7 ค่ะ ยาว 8.4 สัน 5 มิลนะคะ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่สั้นแล้วก็น้ำหนักเบาสุดนะคะ น้ำหนัก 400 กรัมค่ะ ด้ามจับอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ 6 นิ้วคอเหล็กค่ะ เล่มนี้เนาะเป็นเล่มที่สั้นสุดสำหรับท่านไหนที่ชอบทรงแคมป์เล่มเล็กๆกระทัดรัดนะคะ เข้าครัวทำครัวนะคะ สับซอยหั่นได้เนาะดูความคมนะคะ หวานเจี๊ยบทุกเล่มค่ะ ฝนตกแรงมากนะคะ เมื่อกี้ ฝนตกแล้วก็เพิ่งหยุดนะคะมืดมืด เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดทั้งวันเลยนะคะ วันนี้เนาะอากาศแปรปรวนนะคะ ดูความหวานของเขาค่ะ เล่มนี้ แบบนี้เลยค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มที่เล็กสุดนะคะ ต่อไปเล่มที่สองค่ะ แคมเล่มที่สองกว้าง2นิ้วยาว 8.5 สัน 6 มิลค่ะ น้ำหนัก 400 กรัมนะคะ เล่มที่สองด้ามจับเนี่ยจะ 6 นิ้วเท่ากันหมดค่ะ เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ หรือว่าเหล็กรางหมอนไม้เนาะ ร้านเราเนี่ยเน้นความคมเป็นหลักนะคะ ร้านแม่ค้าเนาะเน้นแบบ ใช้ครัวเน้นใช้งานจริงนะคะ คมกริบแบบนี้แหละค่ะท่านไหนที่รับไปรับรองไม่ต้องไปรับเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราตั้งคมให้หวานแบบนี้ทุกเล่มอยู่แล้วนะคะ นำไปก็ใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปขัดคมอะไรเพิ่มนะคะ ต่อไปเล่ม3ค่ะ กว้าง2นิ้วยาว 9.2 สัน 7 มิลค่ะ น้ำหนัก 400 กรัมเล่มนี้ค่ะ แม่ค้าก็จะไล่ตั้งแต่เล่มที่สั้นสุดเนาะสั้นสุดแล้วก็ไล่ไปหายาวนะคะ แต่ชุดนี้เขาเป็นเล่มไม่ใหญ่เนาะเป็นเล่มที่แบบกระทัดรัดค่ะ สำหรับท่านผู้หญิงนะคะ ที่แบบซื้อให้แม่บ้านใช้นะคะ ไม่หนักค่ะไม่หนักไม่เบานะคะ สับหั่นแล่ซอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกเนาะก็สามารถสับได้นะคะว่าสันของเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ6 มิล7 มิลแบบนี้ค่ะ น้ำหนักดีก็สามารถสับกระดูกได้บางท่านก็ไม่ชอบบางตอเนาะเพราะว่าบางตอเนี่ยส่วนมากแม่ค้าทำบางตอจะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะเนาะบางท่านก็บอกว่ามันหนักเกินไปค่ะ แต่มีดทำครัว แบบนี้ก็สามารถสับกระดูกได้นะคะ เพราะว่าสันใหญ่ค่ะ ต่อไปเล่ม4นะคะ กว้าง 2.1 ยาว 8.6 สัน 6 มิลค่ะ น้ำหนัก 450 กรัมค่ะ ชุดนี้เป็นทรงแคมป์มีดครัวเนาะ ฟันไม้ได้ไหมฟันไม้ได้ค่ะ แต่ว่ารูปทรงของเขาเป็นทรงแบบเหมาะสำหรับเข้าครัวทำครัวมากกว่านะคะ ถ้าเป็นแบบถ้าฟันไม้ก็ส่วนมากจะเป็นมีดเหน็บมีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทรงนี้ก็จะเหมาะกับการเข้าครัวค่ะ ต่อไปเล่ม5ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 9 นิ้ว สัน 7 มิลค่ะ น้ำหนัก 500 กรัม เล่มนี้น้ำหนักเยอะนะคะ แต่ว่าเล่มเขาสั้นเนาะ เล่ม 9 นิ้วนะคะ ชุดนี้แม่ค้าให้1ถึง6นะคะ เล่ม1ถึง6เล่มละ 700 บาทนะคะ ทุกเล่มเนี่ยมีฝัก PVC ให้จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ดูความคมของเขานะคะ แต่ละเล่มนี้คมหวานเจี๊ยบแบบนี้ค่ะ บางท่านบอกว่าคมจัดจนแบบ ไม่กล้าใช้นะคะ กลัวมือ ระวังมือด้วยนะคะ เล่ม6ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 9.3 สัน 7 มิลค่ะ น้ำหนัก 450 กรัมเนาะ น้ำหนัก 400 นะคะ 450 500 นะคะ เล่มเขาไม่เกิน 10 เนาะชุดนี้เนาะ ชุดเนี้ย1ถึง6ไม่เกิน 10 นิ้วนะคะแม่ค้าราคาเล่มละ 700 บาทนะคะ1ถึง6นะคะ 700 บาท แถมฝัก PVC ให้ทุกเล่มเนาะแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยนะคะ คมหวานแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเล่ม7ค่ะ เล่ม7จะค่อนข้างยาวแล้วนะคะ เล่มนี้เนาะ กว้าง 2 นิ้วค่ะ ยาว 9.6 นะคะ สัน 6 มิลค่ะ น้ำหนัก 500 กรัมนะคะ 789 นะคะแม่ค้าราคาเล่มละ 750 บาทนะคะสำหรับเล่ม 789 ค่ะ1ถึง6 700 บาทนะคะ 789 750 บาทค่ะ คมหวานเจี๊ยบแบบนี้ทุกเล่มเนาะอุ้ย เสียวมือเมื่อกี้ <laughs> แบบเผลอนิดเดียวไม่ได้เลยนะคะแม่ค้าเนี่ยชอบทำอะไรห้าวเนาะบางทีก็ แป๊บเดียวเองค่ะ เข้ามือเลยนะคะ เล่ม8ค่ะ เล่มนี้กว้าง2นิ้วยาว10นิ้วค่ะ เล่มนี้สันใหญ่มาก 8.5 มิลนะคะ เล่มนี้สันใหญ่กว่าเพื่อนนะหลงมาจากไหนเนี่ย 8.5 มิลค่ะ น้ำหนัก500 กรัมนะคะ ชุดนี้มี9เล่มเนาะ เป็นมีดทำครัวนะคะทรงนี้นะคะทรงแคมป์ทำครัวเข้าครัวนะคะ แถมฝัก PVC ทุกเล่มนะคะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ789นะคะ750 บาทค่ะ ต่อไปเล่ม9เล่มสุดท้ายเล่มนี้เนาะ เล่มนี้กว้าง 2.2 ยาว 9.5 สัน 6 789 นะคะ750 บาท แถมฝักทุกเล่ม ถ้าพี่ๆสนใจชุดเหล็กรางรถไฟมีดครัวมีดแคมป์นะคะ ชุดนี้ค่ะมีทั้งหมด9เล่มเนาะ1ถึง6 700 บาทค่ะ789นะคะ750 บาทก็ทักมาค่ะที่เบอร์062ค่ะ9507582นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้นะคะ ทักไลน์สอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้ค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมานะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ